สวัสดีครับ ในวันนี้นี่นะครับ ผมจะพาท่านมาฝึก การยิงปืนแบบในเชิงต่อสู้นะครับ หรือรณยุทธ์อีกแบบหนึ่งนะครับ ซึ่งจริงๆแล้วการยิงปืนเนี่ยการป้องกันตัวก็ดีการต่อสู้ก็ดีนี่นะครับ มันไม่มีหรอกที่เราจะไปยืนนิ่งอยู่กับที่แล้วยิงปืนนะครับ ซึ่งสถานการณ์ในบางสถานการณ์เราก็ต้องเคลื่อนไหวนะครับ เคลื่อนไหวในการยิง เพราะฉะนั้นเราควรที่จะมาฝึกนะครับ ฝึกการเคลื่อนไหวยิงปืนนะครับ โดยปืนที่เรามีนะชักออกมานะครับ แล้วก็จังหวะเดินข้างหน้านะครับ ข้างหน้าเดินไปปกติ นะครับ แต่มือของเราเนี่ยทั้งสองแขนนี่เวลาเราคลิปปืนต้องแม่นมั่นนะครับ ต้องแม่นมั่น แล้วก็ ตาจ้องอยู่ที่ศูนย์เล็งของปืนจัดศูนย์ให้ดีนะครับ จัดศูนย์ให้ดี ให้ถูกต้องตามวิธีนะครับ ยิงปืนนะครับ จัดศูนย์แล้วก็ก้าวเดินนะครับ เดินอย่างมั่นคงนะครับ เดินอย่างมั่นคงนะครับ แล้วก็ยิงไปนะครับ เดินถอยหลัง แล้วก็ยิงไปนะครับ เดินออกทางซ้ายก็ยิงไปนะครับ ปัง ปัง ปังนะครับ เดินออกทางขวา ปัง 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 ปังไปนะครับ โดยที่สายตาเรานั้นแล้วก็มือนะครับ มือทั้งสองข้างกริปปืนให้แม่นมั่น นะครับ แล้วก็ จัดศูนย์ปืนให้อยู่ในแนวที่พร้อมที่จะยิงนะครับ ตลอดนะครับสายตามองที่ศูนย์ปืนนะครับ พร้อมกับเป้าหมายที่เราจะเล็งไปยิงนะครับ นะครับ เดินหน้าสามเก้า แล้วก็ยิงไปทีละนัดนะครับ ยิงทีละนัด ถอยหลังสามเก้าสี่เก้าก็ยิงมานะครับ ก็แล้วแต่ว่าท่านจะมีกระสุนมากน้อยแค่ไหนนะครับ เดินออกขวานะครับ ออกขวา นะครับ แล้วก็เดินออกซ้ายนะครับ เดินออกซ้ายนะครับ จังหวะก้าวขานะครับ แล้วก็ยิงนะครับ แบบนี้นะครับ คือเรายิงให้โดนนะครับ จังหวะก้าวขาไม่ว่าจะเป็นเดินหน้าถอยหลังนะครับ ถ้าหากว่าท่านมีกระสุนมากกว่านี้อาจจะยิง เดินหน้าห้าเก้าก็ยิงห้านัด ถอยหลังห้าเก้ายิงห้านัดนะฮะ แล้วก็เดิน ขยับมาทางขวาห้านัด ขยับไปทางซ้ายก็ห้านัดประมาณนี้นะครับ เป็นการฝึกสำหรับการยิงในการเคลื่อนที่นะครับ เคลื่อนที่ยิงนะครับ ซึ่งต่อไปเราก็สามารถที่จะ พัฒนาไปสู่การฝึกยิงให้เร็วขึ้นนะครับ เพื่อเป็นพื้นฐานของการสำหรับยิงต่อสู้ทั่วไปครับ ขอบคุณที่เข้ามาชมครับ สวัสดีครับ